สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง BM Channel อีกแล้วนะครับมื้อ
แม่นค่ะพี่น้อง
นี้กินข้าวนอกสถานที่ครับ
จ้า
รถแล่นไปแล่นมา
อาจสิมีเสียงแหน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ติดถนนจ้ะ
แม่นเหตุจำเป็นมื้อนี้ก็เลยอยากอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะส่วนพี่ส่วนน้องกินข้าวนอกสถานที่บ้าง
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
กับส้มตำร้านเจตุ้ย
ร้านเจ๊ตุ้ยค่ะพี่น้อง
ร้านเพื่อนคุณเอ็มครับคือส่งคือหิวแห้งเนาะเจ้า
แม่น <laughs> จักเว้าจักกิน
หน้ายาวก่อนข่อยเลยเอา
มาเด้อค่ะพี่น้องกินตำบักหุ่งนำกันจ้า
นะครับ ส่วนพี่ส่วนน้องตำหุ่ง
ตำบักหุ่งโรยเม็ดกระถินค่ะพี่น้องแซ่บๆเลยค่ะ มาเด้อมาเด้อ
ร้านนี้แซ่บเด้อครับพิกัดอยู่ที่บ้านโคกตำบลเราสังทอ
อืม อืม แซ่บพี่น้อง สีน้ำตำบักหุ่ง
แม่ค้าก็งามเด้อครับ <laughs> กินโลดเพื่อนคุณเอ็ม
แม่น ร้านเพื่อนค่ะ
ถ้าย่องเพิ่นแห้งแถมหลาย
ลูกชิ้นค่ะพี่น้อง ไปเหยียบไปหยัง โอ้ย เหนื่อยนำผัวแล้ว
คือครับ เกือบบ่ได้กิน บ่พร้อมจักอย่างครับเหมือนแต่ครับ
อืม
อยากชวนพี่ชวนน้อง กินนำกัน
อืม
ทำแบบบ่พร้อมเนี่ยเนาะ แซ่บคือเก่า
แซ่บ ลูกชิ้นนึ่ง
เป็นไง
แซ่บ แซ่บหรือหิวบุทั้งสองมั้ง
แซ่บเหมือนละ
อืม อืม
ลาบก้อยก็มีเด้อครับ ลาบก็แซ่บ เย็นดีเนาะ
บรรยากาศร่มเย็น
ห้างหมูแดง หลายเถอะ
ผักบุ้งปลอดสารพิษ
ปลูกเอง
อืม
แม่ค้าปลูกเอง เป็นยังเฮาเลยไม่เห็นกินข้าวอยู่นี่ไหม เฮ็ดเวียกเนาะ
ถ้ามันเห็นร้านกาแฟจ้ะพี่น้อง
มาเฮ็ดร้านกาแฟ
อืม
ให้คุณเอ็ม
ว่าสิเปิดร้านกาแฟน้อยๆริมทางอะค่ะ เอาไว้ออกจากสวนมาแล้วก็เข้า มาขายร้านกาแฟขายพวกกาแฟขายน้ำชาจ้ะ เพราะว่าเป็นคนกินมักกินกาแฟอยู่แล้ว
ข้าวเด้อยาย ข้าว <laughs> ครับ <laughs> ครับ คุณยายปั่นจักรยาน
อืม
ผู้เฒ่าเขาเจ้ามักปั่นจักรยานเนาะแถวนี้
บ้านนาหลวง บ้านโคก
อ๋อบ้านนาหลวงบ่ยาย
ยายบ้านนาหลวง สงสัยเพิ่นมาทานบุญยายนั่นเด้เสีย
ไปงานบุญ
อืม บุญ โอ้โอ้ โอ้เสียงเป็ด อืม
กำลังง่วงนอน เจอรสชาตินี่ก็ไปวู้ จวดจาดเลย
ส้มตำเจ๊ตุ้ย อืม จำแห้งในโต๊ะเดืองอีกเนาะ
น้ำลูกชิ้นก็นัวเนาะ
อืม อืม
คันบ่สดก็บ่แซ่บตำบักหุ่ง มักสด
น้ำจิ้มลูกชิ้นเพิ่นก็เข้มข้นพี่น้องจ้ะ
กินเบิดเด้อข้าว Thank you นางเห็นผัวเดียวเมืองลายบ่
อืม
<laughs> เริ่มเผ็ดแล้วครับ ผักกาดตดบ่นะ
ผักกาดหื้อ
งามเนาะ
ร้านนี้เพิ่นจะปลูกผัก ไว้ใส่ลาบใส่ก้อยใส่ ตำบักหุ่งเองจ้ะพี่น้อง
ปลูกเองขายเอง
ปลูกเองขายเอง ข้างหน้าที่ เรานั่งอยู่นี่เป็น
แปลงผัก
แปลงผักทั้งเบิดเลยค่ะ
จะเอาสีใดเฮ้ย มักสีส้ม เขาติดมือ
กินข้าวนอกสถานที่มัน <laughs>
อยากกินบ่
หือ
อยากกินเจียบ่
บ่ เอ้ยเว้า ไปทางเพิ่น
แซ่บเนาะ โอ้ย
สดก่อนเด้อแป๊บนึง
เอาเลย แซ่บ
หมองแซ่บมันอยู่นี่พี่น้อง
น้ำนัวเกินน้ำนัว เอายาว ข้าว เจ้าเผ็ดอยู่บ่
โหระพากับเผ็ด ขออนุญาต
มัก <coughs> ตำหุ่งนี่กินจนเกลี้ยงเนาะ
<coughs> แซ่บ
กิน ก้อยครับ ซอยจุกับตำหุ่งด้วยเนาะเมี่ยงกับตำหุ่งที่แซ่บ ไปกินอยู่นั่นเนื้อหวานขนาดเนาะ
ติดใจบ่ ต้องให้ฮีโร่ฟาร์มเฮ็ดให้กินอีกแล้วมั้ง
มื้อนั้นไปกิน ซอยจุกับฮีโร่ฟาร์มโอ้เนื้อหวานครับพี่น้อง เนื้อหวานหวาน
คนยังติดใจ ไปมื้อหน้าต้องไปยามตอนเว้นพี่น้อง สิ งัวเพิ่นก็งาม
เห็ดหั่นเป็นลูกเต๋าเนาะ เกลี้ยง แซ่บ แซ่บจนดูดนิ้ว
เผ็ดแล้วบัดนี้
เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็กินข้าวนอกสถานที่ครับ ส่วนพี่ส่วนน้องกินตำบักหุ่งเนาะ
ตำหมากหุ่ง
อยากเลิกบ่
ลูกชิ้นนึ่ง กำลังสิเอาลูกชิ้นนึ่ง
แซ่บๆ นำกันครับ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังแรงใจให้คือเก่าล่ะครับ กับช่อง BM Channel ซะเนาะ ที่คอยติดตาม คอยแชร์ กดไลค์ให้ สำหรับคลิปนี้ <laughs> ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ
เผ็ดแฮง